พญานาค อยู่เคียงคู่พระพุทธศาสนามานานแสนนาน ประพฤติตนอยู่ในศีลในธรรม และคอยปกป้องพระพุทธศาสนาอยู่เรื่อยมา ผลของบุญกุศลที่เคยสั่งสมมาตั้งแต่ครั้งในอดีต จะดลบันดาลให้เกิดดวงแก้วมณีของพญานาค ซึ่งมีรัศมีเปล่งประกายสว่างไสวทั่วทั้งภพบาดาล บันดาลให้เกิดทิพยสมบัติ แก้วมณีนาคราช หรือลูกแก้วพญานาค เป็นดวงแก้วประจำกายของพญานาค ที่เกิดขึ้นด้วยบุญญาฤทธิ์ เป็นการปรากฏของดวงแก้วประจำกาย มิได้เกิดขึ้นพร้อมการจุติแบบโอปาติกะของพญานาคแต่อย่างใด ด้วยระยะเวลาอันควร และการสะสมบุญของพญานาค โดยการจำศีลเข้าญาณสมาบัติ เพื่อชำระกายใจให้บริสุทธิ์ เพื่อเตรียมรองรับการปรากฏของดวงแก้วมณีประจำกายแห่งตน และบัดนี้ได้มีวิธีการจัดทำ อัญเชิญพญานาคทั้งสี่ตระกูลบรรจุลงที่อาภรณ์มงคล ซึ่งมีลูกแก้วนาคราชสถิตอยู่ที่กลางอก คล้องคอเคียงบ่าเคียงไหล่กับลูกหลาน เพื่อให้ประพฤติตนเป็นคนดีอยู่ในศีลในธรรม ใส่ทำบุญเข้าสมาธิ เพื่อขอพรอันศักดิ์สิทธิ์ให้สำเร็จผลดังใจหมาย